สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายพี่น้องมา เมนูเด็ดพี่น้องมาเนี่ย ก้อยหอยเชอรี่มาเด้อมาเด้อนี่ เบิ่งเอาเนี่ย ผักนานาชนิดพี่น้องเอ้ยทั้งผักปลอดสารพิษ ผักตามฤดูกาล อันนี้ก็ปลูกไว้กินเองพี่น้องมามา ใบมะกอกสีแกนั่นเด้อพี่น้องเนอะแต่ว่าสุดยอด ความแซ่บกินกับก้อยหอย มา ลองก่อน เอามือลำจึงแซ่บพี่น้อง ปาติโต นี่มันเผ็ดจ้ะ ไอ้ว่ามันบ่เผ็ดอืมคือมันนัวเนี่ยพอแห้งอยู่ อืม พริกหยวก มันคือพวง มา แซ่บๆพี่น้อง ผักกระโดนนะ อืม อืม หอมแปะ อย่าบอกดังนะพี่น้องยังเขาได้ยิน กินข้าวอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยคือเก่าหันละ มันบัวไล่เด้อ นี่อยู่จนแก่พี่น้อง อยู่หน้าบ้านเฮาในบ้านกระเหลิงพี่น้องหน้าโกง มามา ก็หน้าโกงอยู่พี่น้อง มามากินข้าวน้ำเหลว แซ่บ หรือเอาเสียงในฟิล์มพี่น้อง ภาษาบรู หอยเนี่ย หอยเชอรี่เนี่ย ฟังเอาเด้อพี่น้อง ภาษาบรู กลาเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ ไก่กลาเชอรี่ แปลเป็นภาษาบรู มามาพี่น้องแซ่บๆ อืม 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 จวดขนาด โอ้ย เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอา ในๆแล้วก็ว่าภาษาบรูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเว่าให้หมดเลย พักอยู่ในหันแปลเป็นภาษาบรูไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากมะเขือ นี่มะเขือเนี่ย มะเขือเนี่ยแปลเป็นภาษาบรูนั่นก็คืออังกึง ต่อไป หอมแปรเนี่ย หอมแปรเนี่ยแปลเป็นภาษาบรู นั่นก็คือ บัดฮัมฮะ หรือว่าสลาฮัมฮะ อ้าวต่อไป ผักกระโดน เนี่ย ผักกระโดนภาษาบรู แปลเป็นภาษาบรู บัดกระดอน ต่อไป มะเขือพ่วงหรือมะแข้ง แปลเป็นภาษาบรู อำแปรง ต่อไป ใบมะกอก แปลเป็นภาษาบรู สลาญากัก
โอ้ย
ต่อไป
อะไรตั้งนานเนี้ย
พริกหยวก แปลเป็นภาษาบรู มันเป้ปูด มากินต่อพี่น้อง อืม แซ่บ ภาษาบรูก็ว่าหลายคำไปแล้วพี่น้องเนาะ กะ คลิปนี้ก็จบสำนี้ก็เนื้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนื้อพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube อยู่จนแก่ยืนยังเซฝากเนื้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามให้น้ำ สวัสดีครับ